อ้าวเป็นไงคะ เป็นไงคะ อ้าว คำว่าอะไร อ้าวคำว่า ต้นไม้นั่นเอง เป็นไงคะวันนี้เสมอกันทั้งสองกลุ่มตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ อ้าวถ้าไม่ตบมือให้กันเดี๋ยวที่หลังครูไม่ให้แข่งขันนะคะแข่งขันก็ต้องมีแพ้มีชนะเพราะเราเอาความรวดเร็วแต่เก่งทั้งสองกลุ่มเลยนะคะอ้าวหยิบสมุดขึ้นมา หยิบสมุดขึ้นมาเราจะมาตอบคำถามจากเรื่องกัน ไม่ค่ะไม่ เดี๋ยวไม่น่ารักนะคะ เอาคุณครูให้เวลาเขียนวันที่แล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษว่าตอบคำถาม
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งไปเล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปข้อหนึ่ง พ่อพาช้างไปทำอะไรเอ้าขอโทษค่ะ นักเรียนทั้งต้นทางและปลายทางไม่ต้องลอกคำถามตอบเลยข้อหนึ่งตอบเลยนะคะเอาแต่คำตอบพ่อพาช้างไปทำอะไร เขียนเลยค่ะ พ่อพาช้างไปทำอะไร ข้อหนึ่งตอบเลยไปทำอะไรคะ เก่งมากเขียนลงไปเลย
รักษาวินัย กฎหมายไทย ก้าวปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
ข้อที่สองค่ะ ทำไมภูผาจึงรู้ว่าเพื่อนๆตามมา ทำไมภูผาจึงรู้ว่าเพื่อนๆตามมาเพราะอะไรคะ ได้ค่ะ ทำไม ภูผาจึงรู้ว่าเพื่อนๆตามมา ลองตอบเองก่อนค่ะก่อนที่ครูจะเฉลย เอ๊ะอ่านแล้วจำได้ไหมนะทำไมวันนี้ครูให้ตอบคำถามยากจังเลยเพราะเราอ่านเนื้อเรื่องนั่นเอง ตอนนี้เหลือเวลาอีก20 นาทีโอ้โหเยอะเวลาของเราเยอะจังเลย ถ้าเขียนเร็วตอบเร็วก็ได้ฟังนิทานแต่เวลาของคุณครูตานั้นเดินรวดเร็ว ข้อที่ ไปได้ยังคะ อุ๊ยเสียงจิ้งจกอีกแล้วอยู่ที่ไหนนะ อยู่ข้างฝาและบนเพดานแน่ๆเลย ข้อที่3ไปได้ยังคะ คุณครูไปข้อที่3แล้วนะคะ ให้เวลาอีกนิดหนึ่ง เพราะ ข้อนี้เด็กๆบอกยาวจังเลย ต่อไปข้อที่3แล้วค่ะ ลูกช้างเจออะไร ลูกช้างเจออะไร เก่งมากกลุ่มที่1เก่งมาก ลูกช้างเจออะไร เขาไม่ได้ถามว่ากำลังทำอะไรนะแต่ถามว่าลูกช้างเจออะไร สั้นๆง่ายๆเสร็จหรือยังคะนักเรียนปลายทาง เรียบร้อยแล้วไปข้อที่4ค่ะ ลูกช้างวิ่งเข้าไปหาใคร ลูกช้างวิ่งเข้าไปหาใคร วิ่งเข้าไปหาใครคะ เขียนเลยค่ะเก่งมาก ใช่แล้วค่ะ การนี้ที่อยู่ปลายทางเรียบร้อยแล้วเพราะเขาบอกว่าเขียนได้ง่ายมากเลย ข้อสุดท้าย โอ้คุณครูคำนี้ ยาวนิดนึงนะ หนูกำลังสะกดอยู่เสร็จหรือยังลูกอัน อ้าว ข้อสุดท้ายข้อที่5พร้อมกับเวลาเหลืออีก5 นาที เอ๊ะเราจะได้ฟังนิทานนะคะงูตัวใหญ่น่ากลัวใครพูด งูตัวใหญ่น่ากลัว ใครพูด เก่งมาก เก่งมาก งูตัวใหญ่น่ากลัวใครพูด เรียบร้อยยัง อ้าวใครเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เหลืออีก5 นาทีจะเฉลยทันไหมเอ่ยทันเพราะเวลาคุณตานั้น ยาวไกลแต่เดินรวดเร็ว ข้อที่1ไปแล้วนะคะเฉลยได้ยัง เฉลยได้ยังคะ อ้าวตอบคำถามจากเรื่องนะคะข้อที่หนึ่งพ่อพาช้างไปทำอะไร ลากต้นไม้ เขียนได้ถูกต้องหรือเปล่าคะ อังครูให้เวลา1 นาทีเพราะครูเหลือ5 นาที ตอบได้ยาวไม่ต้องลบนะคะถูกต้องให้มีคำว่ารากต้นไม้ใช้ได้ค่ะ1 2อ้าวครบแล้ว1 นาทีไปข้อที่2ค่ะเพราะเวลาเหลืออีก5 นาทีนะคะต้องรวดเร็วทำไมภูผาจึงรู้ว่าเพื่อนๆตามมา เพราะมีเสียงกระดึงและกระพวนหรือใครตอบว่าเสียงโอ๊กเป๊กกรุงกริ่งก็ถูกเหมือนกันเพราะเป็นเสียงของกระดึงและกระพวนนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ไปแล้วค่ะข้อที่3ลูกช้างเจออะไร เจองูค่ะคุณครูไม่ได้ถามว่างูกำลังทำอะไรคุณครูถามว่าลูกช้างเจออะไรก็ต้องเจองู ข้อที่4ลูกช้างวิ่งเข้าไปหาใคร พลายมะปินนั่นเองเขียนได้ถูกต้องไหมเอ่ย กลุ่มที่หนึ่งไม่ตอบครูเลยกำลังรีบเขียนอยู่แปลว่าเขียนไม่ถูกต้องแน่เลย ข้อที่ห้ากับเวลาของเราปิ้ง งูตัวใหญ่น่ากลัวใครพูด ภูผานั่นเองใครถูกหมด5 ข้อ หนูถูกหมดเลยครับผมก็ถูกหมดแต่ปรากฏว่าแต่ผมเขียนบางตัวตกหล่นไป กลับไปแก้ไขด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนหรือมาโรงเรียนเราก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้เสมอวันนี้ครูฝากกลับไปทบทวนบทเรียนของเราด้วยนะคะคุณครูต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ